เอาละครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับไม่ได้ปลูกสวนมาประมาณวันหนึ่งกว่าๆเนื่องจากไปหนีกวางปีศาจอยู่นะครับ <laughs> ด้านขวานี่อะไร <laughs> meta ใหม่ๆเอ่อหนี้ใหม่ๆ <laughs> เป็นหนี้ใหม่ๆอ่ะในสวนเราก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะทุกคนอ่ะตอนนี้ผมก็มาซื้อเพิ่มนะครับให้ครบเจ็ดตัวแล้วก็เราก็มีกบนะครับกบฟ้านี่นี่นี่น้องกบฟ้าคือผมมีแล้วนะอันนี้คือของของเขานะครับที่มาซื้อขายกันซึ่งแน่นอนว่าการซื้อขายก็ร้านบิบกรแน่นอนนะครับทุกคนฝากหน่อยแล้วกันนะครับแมวอะไรมีหมดเลยแต่ว่านี่ครับผมรับมาเรียบร้อยนะซึ่งก็ประมาณก็อืมราคาสูงกว่าเจ้า Moon Cat เนี่ยประมาณสิบกว่าเท่า <laughs> แต่ละตัวนะครับมันมันมันแพงขึ้นมากๆนะครับคือเก่งขึ้นมานิดนึงนะเก่งเก่งกว่าเจ้า Moon Cat ขึ้นมานิดหน่อยนิดเดียวแต่ว่าครับราคาเนี่ย <laughs> ราคานี่ โอ้ซีซาร์เลยนะแต่ว่าแน่นอนว่า Grow a Garden เนี่ยเราต้องไปสุดนะครับเราเนี่ยต้องไปสุดทุก meta นะครับ <laughs> ทุก meta นะครับเราจะตกไม่ได้เพราะว่าผมติดเกมนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเรียกได้ว่าติดเกมนี้กับติดหนี้เนี่ยมันก็คำไม่เหมือนกันนะแต่ทำไมความหมายคล้ายๆกันนะครับการติดเกมนี้ก็คือติดหนี้นั่นเองอย่าไปหาทำนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าแมวกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเจ้าตัวนี้ใหญ่สุดเลยเนี่ยแปดสิบ แปดสิบกิโลดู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 โอ้ โอ้โหใหญ่สุดเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูซิแมวเราโอเคครบเจ็ดตัวเนาะยังมีแมวอีกตัวหนึ่งอยู่ในกระเป๋า อ่ะเอาเอากระเป๋าเอาเอาเอาแมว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 หายเอาโอเคสวยงามครับอ๋อไม่ได้ชื่อว่าแคทด้วยนะชื่อว่าแทบบี้ครับนี่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็คือเจ็ดตัวเรียบร้อย โอ้โหเห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลไม่ใช่ดีใจนะเป็นหนี้เนี่ย <laughs> เป็นหนี้ เกมนี้เนี่ยหมดกี่บาทแล้วเนี่ยหมดผมนับไม่ได้แล้วนะ <laughs> นับไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากสวนเรานะครับตอนนี้เนี่ยคือผมเนี่ยมีทุกสถานะนั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตหน้าเนี่ยที่กำลังจะมาภายในห้าชั่วโมงนี้เนี่ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูกันนะครับว่าจะมีพืชใหม่หรือเปล่าในการที่จะทำเป็นผลยักษ์ผลใหญ่นะครับซึ่งเจ้าแมวก็ตอบโจทย์นะอ่าตอบโจทย์ในการทำผลยักษ์ผลใหญ่แต่ว่าเวลร้อยตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีแค่สองตัวอ่ะที่เหลือก็รู้สึกว่าจะต้องไปอ่าไปไปปั๊มเลเวลนะครับไปเพิ่มเลเวลเขาไว้ได้มากกว่านี้ซึ่งเรานะครับก็อ่ามีตัวฟาร์มเลเวลเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวไปรหัสจริงดีกว่านะครับไปดูนะครับว่าน้องแมวเนี่ย <laughs> ทำไมผมต้องลงทุนกับน้องนะครับเพราะอะไรโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในรหัสผมแล้วกันย้ายน้องแมวแป๊บหนึ่งมาครับเรียบร้อยตอนนี้ก็ย้ายน้องแมวนะครับมารหัสผมเรียบร้อยครับขอบคุณมากนะเจ๊สมศรีซึ่งทุกคนนะครับก็คงจะอยากดูใช่ไหมเจ้าแมวตัวใหญ่เรามาเล่น Bone Blossom กันดีกว่า <laughs> เพราะรู้สึกว่า Bone Blossom เนี่ยตอนนี้คือยังเป็นอันที่เก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับยังคงเป็นต้นไม้ที่เก่งที่สุดในเกมนั่นเองนะครับและก็เรียบร้อยครับผมนี่อะไรเนี่ย <laughs> ตัวยักษ์ตัวใหญ่โหแมวตัวเท่ากบไม่สิกบทำไมตัวเท่าแมวก่อน <laughs> แล้วก็เราต้องมีสปริงเกอร์นะครับรู้สึกว่าโอ้เดี๋ยว <laughs> ก่อนที่ผมมีแค่หนึ่งอันหรอโอ้โหไม่ได้ฟาร์มเลยครับฟ้าผ่าอีก โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอ่าลองเล่นๆดูนะซึ่งน้องแมวนะครับวงนอนก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูตัวที่เก่งที่สุดในเกมก่อนแล้วกันก็คือน้องตัวนี้นะครับน้องเฟรนนั่นเองเขาเนี่ยน้ำหนักถึง แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม กิโลเลยนะครับทุกๆห้าวิเขาจะนอน <laughs> วัดอืมนี่อะไรนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเฟย์คือน้องตัวนี้ครับทุกคน ดูนะเขาจะนอนเป็นเวลาสามสิบวินะครับแล้วก็ตื่นมาห้าวินาทีหลับต่อครับ <laughs> เรียกได้ว่าเหมือนหลับตลอดเวลาทุกคนเดี๋ยวดูน้องตัวนี้นี่คือน้องเฟย์เนี่ยยังไม่ตื่นเลยเนี่ยเฮ้ยตื่นก่อนโอ้โห นอนเป็นแมวบ้านผมเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยตื่นขึ้นมาก่อนโหแล้ววงกว้างด้วยนะอันนี้เวลร้อยอ่ะตื่นมาแล้วห้าวินาทียังไม่ทันได้เดินครับยังไม่ได้เดินลดน้ำหนักอืมยังไม่เทินอืมครับผมครับ <laughs> ยังไม่ทันลดอ้วนเลยลงไปนอนอีกแล้วเปลี่ยนมุมแป๊บหนึ่งให้เขามานอนตรงกลางได้ไหมนี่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 ตรงตรงกลางเออนอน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 ห้าวินอนใช่ไหม ครับผมตัวนี้คือตัวที่ cooldown เร็วที่สุดในเกมนะตอนนี้ครับ <laughs> โอ้ขี้โกงมากนี่แหละคือความขี้โกงทุกคนโอเคเขาตื่นมาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเขาตื่นมาเขานอนต่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับคือเลเวลยังไม่เยอะนะนี้ลองเล่นๆก่อนนะครับยังไม่ได้ไปสู้กับใครยังไม่ได้ไปสุดอ้าวไป วางตรงนี้ทำไมเนี่ยตัวเราอ่าเปิดเสียงสักหน่อยแต่ฟ้าผ่าโอเค อ่ะเราจะย้ายนะครับ โอ้ไม่ได้เล่นแบบสูตรผลยักษ์นานอะฝีมือ drop ฝีมือ drop โอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันปักสปริงโกสปริงเกอร์เลยลองย้ายไปที่แมวนอนครับทุกคน ตรงไหนที่แมวนอนก็ย้ายไปตรงนั้นอ่ะฮะอันนี้ลองไม่ปักสปริงเกอร์ลองปักแค่ basic ได้ไหม เอาแมวอย่ามาขวางโอ้โห ผมจะตั้งไว้ตรงที่น้องแมวเจ้าตัวที่เก่งที่สุดในเกมนะครับน้องเฟยนอนนะครับ โอ้ โอ้โห <laughs> มาแล้วเหรออันนี้คือยังไม่ได้ปักอะไรเลยนะ ปักแค่ basic เนี่ยมาเราจะเริ่มปัก godly ครับ แล้วก็ปัก master ครับ master สปริงเกอร์โอเค godly หมดแล้วนะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แบบ ให้แมวผมเนี่ยเวลหนึ่งร้อยให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำผลยักษ์กันแบบทุกต้นไม้เลยแล้วกัน <laughs> ต้นไม้คือใช้ได้ทุกอันนะเจ้าแมวเนี่ยอ่ะมีใครมานอนตรงกลางไหมคือเจ้าตัวที่เก่งที่สุดเนี่ยก็คือนอนอย่างเดียวนะนอนตลอดเวลาครับนอน <laughs> คือไม่ได้เดินแน่นอนทุกคนเขานอนตรงไหนเขาจะนอนตรงนั้นนั่นแหละนะครับตลอดกาลไปสุดจริงๆครับขี้โกงมากหลุดโลกไปแล้วเดี๋ยวร้อยตัวอื่นเวลร้อยด้วยขี้โกงกว่านี้อีกนะครับมีตัวหนึ่งเวลร้อยเหมือนกันนอนทุกๆหกวิเหมือนกันครับทุกคนตัวนี้ โอเคน้ำหนักเจ็ดสิบกว่าๆอืม โอเค นอนทุกๆหกวิเดี๋ยวนะผมต้องหาตัวเขาก่อนอ่ะเขาชื่อว่า คาเทลอ่ะโอ้โอ้เต็มไปหมดเต็มโอ้ยงง <laughs> คาเทลคือน้องตัวนี้แน่เลยครับนี่ไงน้องตัวนี้เดี๋ยวผมต้องคือวิธีเนี่ยเราต้องอ่ายกน้องขึ้นมาแล้วก็ให้น้องเปลี่ยนที่นะครับนี่วางน้องใหม่ให้น้องเปลี่ยนที่สักหน่อยคือน้องจะไม่เดินเลยนะทุกคนนอนอย่างเดียวเปลี่ยนที่ให้ทับกับไอ้เจ้าอันเก่าได้ไหมเนี่ยไม่โดนนะอ่าผมจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะนอนตรงกลางอ่านอนแล้วครับทับกันไหมวงทับกันอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวมานึงนะวงตรงไหนทับกันเอ่ย ตรงนี้มั้ง โอ้โห อันนี้อะไร โอ้โห อันนี้แค่แมวแค่สองตัวนะครับทุกคนแล้วก็เวลคือยังไม่ร้อยหมดนะครับเนี่ยอะไรดิ <laughs> เอฟ ซี งง เอฟ ซี บอกโอ้โหว้าวว้าวมาก น้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเก็บเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราน่าจะได้ใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับในอนาคตชึบน้ำหนักใช่ครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลครับอันนี้ <laughs> โอ้ เฮ้ยทำไมไปสุดได้ขนาดนี้โอ้โหยังไม่ทันไหนเลยครับ เรียบร้อย น้องแมวก็คือเวลาเจ้าตัวบิ๊กเบิ้มนะครับเนี่ยเขาจะนอนต่อไปกันเรื่อยๆนะเอออาจจะขยับเล็กน้อยนะเห็นไหมนี่ขยับนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้น้องตัวใหญ่สุดไปนอนตรงกลางได้ไหมไปมานอนใกล้ๆกันเออตรงนี้ตรงนี้ใกล้กันโดนทับสองตัวรวดแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ นอน โอ้ยนอนไม่ทับกันอ่ะโอ้ย <laughs> อันใหญ่หมดเลยโอ้โห ให้น้องเขานอนทับกันได้ไหมอ่ะเออขยับมานิดนึง โอเคนอนทับกันแล้วครับโอเค วงเขาทับกันแล้วอ่ะอยู่นี้เมาแป๊บนึง <laughs> มันเมานิดนึงนะทุกคนขอโทษขอโทษ <laughs> มันเมานิดนึงโอ้โหดูนอนทับกันกี่ร้อยล้านตัวเนี่ยตรงนี้ อ่ะมา นั่นแหละครับ อันนี้คือธรรมดานะ <laughs> ขนาดธรรมดานะครับ และยังคิดผมคิดภาพไม่ออกเลยถ้าน้องแบบ น้องเวลเขาเรียกว่าเวลร้อยทั้งหมดนะครับอ๋อลืมบอกเลยนะอันนี้เวลร้อยบวก golden ด้วยนะครับมันก็เลยโกงได้ขนาดนี้นะทุกคน ไม่รู้จะโดน nerf ไหมนะในอนาคตนะครับอาจจะโดน nerf ได้อือฮึตอนนี้ก็ เริ่มขยับนะน้องแมวก็เริ่มขยับไปเรื่อยๆนะขยับทีละนิดทีละหน่อยนะเจ้าตัวอ้วน master อะไรยังครบนะครับ master godly โอเค godly master basic ยังครบนะครับอย่าลืมปักสปริงเกอร์ให้ครบนะครับ advance เนี่ยไม่ต้องก็ได้นะทุกคน อ่ะเอาออกด้วยอย่าลืมเอาออกด้วย นี่เจ้าสองตัวใหญ่ก็ขยับไม่ได้เหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกไปก็จะวนอยู่เงี้ยเอาเอาขยับได้เฉยเลย อ่ะแต่ว่าขยับมาก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม อ่ะลอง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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับจนกว่า master จะหมดนะครับสักอันหนึ่งดูซิว่าจะได้ใหญ่สุดเท่าไหร่นะครับ master ยังห้านาทีมั้งนะครับโอเคนอนทับกันนะ โอ้มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับอีกอันหนึ่ง นี่แหละครับทุกคน <laughs> นี่คือความคลั่งนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึง <laughs> ลงทุนกับน้องแมวตัวนี้นะครับเกือบร้อยโลนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าไม่ได้ติดยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นโอ้โหโอ้โหโอ้โห อืมสุดๆครับสุดๆคือผมอยากให้แมวเขาเวลร้อยให้หมดอะทุกคนแล้วก็นอนที่เดียวกันเจ็ดตัวได้ไหมคือแบบนั้นก็มีโอกาสได้นะเออโอ้โอ้ อะไรอีกโอ้โอ้ <laughs> มาอีกอันหนึ่งครับ เรียบร้อย โอ้โหหนึ่งสองสาม ครับผมอันนี้ก็เก้าสิบกิโลครับอือหือก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้และเรามารอดูกันนะครับถ้าน้องแมวนะครับในอนาคต เวลร้อยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าบ้ากว่านี้แน่นอนนะครับขออนุญาตไปฟาร์มเวลน้องแล้วก็ฟาร์มสปริงเกอร์พร้อมทำผลยักษ์ในอัปเดตหน้านะครับอาจจะไปทำผลอื่นก่อนหรือว่าจะมาซัดกับบนบะซ่อมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ <laughs> สิ่งที่ผมเตรียมการได้ก็ประมาณนี้ตัวฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็มีแล้วนะครับดิโลอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนเท่าเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าก็ยังใช้งานได้แล้วก็มีน้องแมวแมวโอเคไปสุดทุกอย่างแล้วตอนนี้เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับจะสุดกว่านี้คือเวลหนึ่งร้อยใช่ไหม เอฟ ซี ใช่ถูกต้อง see you ครับอ๋อก่อนไปก็เดี๋ยวให้ดูนะครับแมวเวลแบบเวลห้านะทุกคนดูเก่งเท่ากับ Moon Cat ปกติเลย <laughs> แล้วก็ถ้าเวลสูงขึ้นเนี่ยมันเพิ่มกว่า Moon Cat เยอะนะครับอันนี้คือเวลห้านะงั้นผมเอาดิโลฟาร์มเลยแล้วกันทุกคนอ่ะผมฟาร์มสักสักนานเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเวลร้อยเมื่อไหร่นะทุกตัวเนี่ยน่าจะนานน่าดูนะครับโอเค see you แค่นี้ครับอีกห้าตัวที่เหลือก็รอเวลร้อยครับ see you ครับ